สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี บล็อกซีนะเพื่อนๆหลังเรียบ เนื้อทองแดงหลมดำนะครับ หลวงพ่อทองสุขท่านสร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับเพื่อนๆ รายละเอียดนะครับทั้งบล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลังเนี่ย ปั๊มต่อต่อต่อกันมานะเพื่อนๆนะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย มาจนถึงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกหรือว่าสิบเจ็ดเนี่ยครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ จะคุยรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังว่าเขาแยกกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องบล็อกหน้าบล็อกหลังแล้วก็ขอบตัดเป็นที่มันเป็นเอกลักษณ์นะ ที่ยกขึ้นมาแล้วก็ดูตามนี้บล็อกนี้พิมพ์นี้จะได้ไม่พลาดนะเพื่อนๆนะ ใครสนใจก็ตามผมเข้ามานะเพื่อนๆนะ ขั้นแรกแล้วก็มาจดจำใบหน้าหลวงปู่นะเพื่อนๆนะ เป็นจุดใหญ่ๆเลยเราต้องจำพิมพ์ก่อน ใบหน้านะครับเม็ดกลาก เห็นไหมครับเม็ดกลากจะมีเยอะเลยนะบล็อกนี้เป็นบล็อกที่สี่นะเพื่อนๆนะ เม็ดกลากจะเป็นเม็ดเล็กๆคมๆนะครับเพราะว่าเป็นพระปั๊มนะเม็ดเล็กคมๆ เห็นไหมครับ เพื่อนๆค่อยๆไล่ดูนะดูคิวนะเพื่อนๆนะ ดูคิวเห็นไหมครับ ดูเม็ดตา เห็นไหมครับเม็ดตาเนี่ยเจาะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ เจาะเป็นสี่เหลี่ยมเลย ลึกนะครับเพื่อนๆเจาะเป็นสี่เหลี่ยมลึกเลยนะครับ แล้วก็เส้นแตกตรงนี้เห็นไหมครับยังยังมีอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็เบ้าตาฝั่งนี้เห็นไหมครับดูลูกในตานะเพื่อนๆนะ จะมีอนุมาคล้ายๆตัวสีหัวกลับอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นแตกข้างใน เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็เส้นใต้ตาเห็นไหมครับ คมๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนะดูค่อยๆดูนะ เส้นคมๆเลย นะครับใบหูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแน่รอยต่อของใบหูการแกะบล็อกเห็นไหมครับเนี่ย คอยดู เส้นนี้นะเพื่อนๆนะผมค่อยๆตะแคงแล้วนะเห็นไหมครับเนี่ยเส้นนี้ที่หูเห็นไหมครับเพื่อนๆคมเลยนะเพื่อนๆนะ เป็นพระปั๊มคมนะครับแล้วก็นี่ จำใบหูนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับ ไล่ลงมา ถึงไหล่ ไหล่นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีเสี้ยนออกเห็นไหมครับเป็นพระปั๊มที่มีเสี้ยนออกไป แล้วก็จะมีเม็ดกลากเม็ดกลากจะเป็นเม็ดที่คมนะทำเป็นธรรมชาติคมเล็กคมนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเส้นคอเห็นไหมครับเพื่อนๆนะเส้นคอไล่ลงมาเห็นไหปลาร้าไหมครับ คมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นกระแสของพระปั๊มเลยนะค่อยๆดูนะเพื่อนจะมีกระแสของพระปั๊มอยู่เป็นเสี้ยนวิ่งนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรนี่ยังคม เห็นไหมครับคมกริบเลย ธรรมชาติของธรรมชาติของเหรียญนะเห็นไหมครับ ตัวหนังสือ เห็นไหมครับการแทงหลุด เห็นไหมครับ การแทงหลุด ครับการแกะซอนการแทงหลุดนะเพื่อนๆนะค่อยๆไล่ มาทีละตัวได้จะดีเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจำอย่างนี้ได้ก็จบเลย เห็นไหมครับค่อยๆไล่มานะ การแกะซอน นะเพื่อนๆนะการแกะซอน การแกะหลุดนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยแกะหลุดเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงออ่างเป็นรอยต่อของการแกะพิมพ์เห็นไหมครับ ยังเหลืออยู่นะ เห็นอยู่ต้องเห็นนะ จุดเนี่ยมีตั้งแต่ พิมพ์แรกจนถึงพิมพ์ปัจจุบันนะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่อยๆดูหัวเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับค่อยๆไล่ดูกันนกข้างนะเพื่อนๆนะ ผิวพรรณ นะครับก็มีสนิมบ้างนะเพื่อนๆนะ มีสนิมพองามทำให้ดูง่ายขึ้นนะ ก็คลาสสิกไปอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับการแทง เส้นที่แกะเกยกันทับกันนะเพื่อนๆจำได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเนี่ยเส้น นะครับภายในก็ยังมีเส้นอยู่เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเคย มาไล่ที่หูเรียนให้เพื่อนดูอีกทีนึงผมให้เพื่อนๆดูองค์ประกอบก่อน เห็นไหมเพื่อนๆนะ เส้นนี่คมกริบเลย เห็นไหมครับเนี่ยคม เพื่อนๆค่อยๆไล่นะไล่ๆตัวหนังสือไปผมจะช้าๆนิดนึง เพราะว่าผม ผมอยากให้คนที่ยังหัดดูนะเพิ่งหัดซองอะได้เป็น แต่พี่ๆที่เป็นแล้วนะเพื่อนๆนะพี่ๆที่เป็นแล้วก็ถือว่าได้ศึกษาทบทวนนะเพื่อนๆคนที่ยังไม่เป็นก็ช้าหน่อยคอยกันไปนะเพื่อนๆนะมาศึกษาร่วมกัน นะครับมาเคาะสนิมมาฟื้นฟูนะเพื่อนๆนะ บางอย่างเราก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ ผมดูอย่างหนึ่งพี่ๆดูอย่างหนึ่งเพื่อนๆดูอย่างหนึ่งแล้วก็เอามาแชร์กันนะเพื่อนๆจุดนี้นะเพื่อนๆนะเป็นไฮไลท์เลย รอยตัดเนี่ย จะเชิดเหมือนหัวเรือเลยเห็นไหมเพื่อน นี่ จะเชิดเหมือนหัวเรือเลยแล้วก็มาสะดุดตรงนี้นิดนึง แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาที่หูเลี่ยนนะ เห็นไหมครับ นี่ แล้วนี่เห็นไหมครับนี่ไฮไลท์เห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับผมย้ำเพื่อนๆนะว่า สำหรับบล็อกนี้นะสำหรับบล็อก ซี หลังเรียบนะ ที่นักเล่นรุ่นเก่านะเขาเรียกว่ายักเยอะ เห็นไหมครับเนี่ย พอมาเป็นบล็อก สี่ เห็นไหมครับเนี่ยเขาถึงเรียกว่าหยักเยอะ อ่า เห็นไหมครับเนี่ยที่มาของพิมพ์นะไอ้ที่มาของคำ ว่าหยักเยอะนะของบล็อกนี้ นะเพื่อนๆนะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อนๆนะ แชร์กันไปนะครับนะคนเพิ่งหัดเล่น ก็จะได้ศึกษาร่วมกันนะเพื่อนๆนะคนที่เป็นแล้วก็ ถือว่าได้ทบทวนนะเพื่อนๆเรามีอะไรแล้วก็มาแบ่งๆกันนะมามาแชร์ความรู้กัน แล้วมาพูดคุยให้กันฟังนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูด้านหลังนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเนี่ย การตัดตรงนี้เป็นเหลี่ยมนิดนึงเห็นไหมครับ ผ่านเข้าหูเหรียญ นะครับ แล้วมาออกตรงนี้มีสะดุดนิดนึงเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็เชิดเป็นหัวเรือเลยเห็นไหมครับเนี่ย เป็นหัวเรือ ผ่าปั๊มเจาะหูเห็นไหมครับเจาะเจาะจากหน้ามาหลังเพื่อนๆเห็นไหมครับเนื้อปลิ้น นี่ชัดเจนไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเนื้อปลิ้น กลากที่ผมบอกเม็ดผดหรือเม็ดกลาก เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดเล็กๆขมๆนะเสี้ยนวิ่งออกไปเห็นไหมครับกระแสของพระปั๊ม เห็นไหมครับครับเส้นหลังเส้นนี้หลังๆยังติดอยู่เห็นไหมครับ เพราะบอกใช้ร่วมกันนะตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่น ถึงรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะนะเพื่อนๆนะ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะเพื่อนๆ ดูหัวยันเห็นไหมครับ กลมป๊อกเลยเห็นไหมครับ ไฮไลท์นะเพื่อนๆนะพระจะปั๊มแล้วสำหรับบล็อกนี้นะย้ำสำหรับบล็อกนี้นะ สำหรับบล็อกนี้เลยฟังนี้ นะครับฟังนี้นะ ปั๊มยันจะบี้ นะเป็นเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเส้นอย่างนี้ไหมเนี่ยจะแบนเห็นไหมจะบี้จะแบน ตรงนี้จะบี้จะแบน แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงนี้ เห็นไหมครับผมจะเห็นไหมครับ ตอนที่บี้แบนไปปั๊มเนี่ย มันจะเห็นไหมครับ จะมีเส้นนูนมาตรงนี้เส้นหนึ่งคมกิ๊บเลย เส้นที่ยันนี่แหละคือปั๊มแล้วมัน เขาเรียกปั๊มแล้วมันสไลด์อะ สไลด์ปิ้นไปอะ ปุ๊บจะมีเส้นคมๆนี่ผมผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะเออเนี่ยจะมีเส้นคมตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวอื่นบี้หมดเลย และคำว่าเจ้าอาวาสเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เจ้าอาวาส สังเกตนะครับเจ้าอาวาส จริงๆแล้วเนี่ยบล็อกไม่ได้แกะใหม่นะเป็น อักษรเก้านี่แหละเพื่อนตั้งแต่ที่ใช้มารุ่นแรกๆนะเพื่อนๆนะ แต่พอปั๊มเนี่ยมันสไลด์มันบี้แบนไป ก็เลยทำให้ปั๊มมันขยับเห็นไหมครับเนี่ยขยับตัวสระเอเห็นไหมครับ เนี่ย ตัวใหญ่กว่าปกติ นะครับ อันนี้เป็นที่บล็อกเลยนะถ้าบล็อกนี้ต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ แล้วสังเกตที่พื้นนะ จะมีเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับ จะมีเสี้ยนวิ่ง เพื่อนๆนะครับค่อยๆไล่ นะผมผมจะไปช้านิดนึง เห็นไหมครับผมจะค่อยๆไล่เพื่อนๆค่อยๆไล่ตัวอักษรนะค่อยๆไล่ไป การแกะจังหวะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกหลังเรียบนะเพื่อนๆนะ บล็อกหลังเรียบ นี่ชัดเจนเลยไหมครับเพื่อนๆเนี่ย พวกที่ผมบอก เส้นเสา นะอยากยังติดอยู่เหมือนเดิม ขอบตัดเห็นไหมครับเนี่ยขอบหยักหยักเยอะ เพื่อนๆครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยพอปั๊ม เห็นไหมครับจะมีเส้น อ่าตรงนี้ เห็นไหมครับเส้นนี้ เห็นไหมครับอ่า นี่ธรรมชาติของพระปั๊มนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้นะจะโค้งหมุนโดยธรรมชาตินะเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะโค้งหมุนเป็นธรรมชาติ เอาอ่าฟังฟังสะพานสูงก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะ โค้งหมุนเป็นธรรมชาติ แต่ว่า ฟังเจ้าอาวาสนะฟังองค์เก่า เห็นไหมครับตัดโค้งไป เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะ ตัดโค้งไป ตรงนี้ไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับถ้าธรรมชาติมันต้องวิ่งตรงนี้ แต่อันนี้ บล็อกขอบตัดนะ ตัดเกินไปเห็นไหมครับ น่าเห็นไหมครับเพื่อนๆพอดูไกลๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูไกลๆ ตัดปั๊บตัวนี้ตัดเกินมานิดนึงเห็นไหมครับทำให้การโค้งหมุนเนี่ย ดูแลสะดุดนิดนึงเห็นไหมครับในธรรมชาติของบล็อกนี้นะเพื่อนๆนะ ธรรมชาติของบล็อกนี้ เห็นไหมครับค่อยๆดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูขอบตัดนะเพื่อนๆนะดูรูปพรรณสันฐานการตัด นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อกี้นี้เราคุยถึงเรื่องตัวตัดนะทีนี้เราก็มาคุยถึงขอบตัด เห็นไหมครับสองเส้นนี้ เห็นไหมครับค่อยๆไล่ดูนะครับเพื่อนๆช้าๆ เห็นไหมครับ ครับเพื่อนๆเห็นขอบตัดนะผมค่อยๆไล่ทั้งสองฝั่งให้เพื่อนๆดู อันดับแรกเลยก็คือจำพิมพ์ นะครับธรรมชาติของพระปั๊ม นะครับจำหลุมดำจำขอบตัด นะครับเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะกับการศึกษาแล้วก็ สะสมพระเครื่องนะ ไว้พบกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะขอให้ โชคดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ